สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไอซ์จะพามาแนะนำรถครอบครัว 11 ที่นั่งไซส์ใหญ่จุกๆ แน่นๆค่ะ นี่เลยค่ะ Majesty ค่ะ โอ้โห นั่งสบายมากๆค่ะเบาะเป็นเบาะ VIP ด้วยนะคะ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงในรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวไอซ์พาชมกันนะคะ วันนี้นะคะคันนี้ไอซ์จะพามานำเสนอค่ะ วันนี้รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ออกป้ายแดงมามือเดียวเลยค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะคันนี้และที่สำคัญตัวนี้เป็น 2.8 สีดำพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลออโต้ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถไอซ์พาชมกันนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอไอซ์สตาร์ทรถเดี๋ยวไอซ์พามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราดูรายละเอียดโดยรวมของตัวรถกันนะคะ นี่ค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้คือลูกค้าท่านเดิมเขาจะดูแลกันมาค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะล้ออลลอยจากโรงงานก็คือจะเป็นลายนี้เลย นี่ค่ะ รายละเอียดภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไออธิบายรายละเอียดรอบคันรถกันอีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าจะได้ช่วย ประกอบการตัดสินใจค่ะ ตัวนี้กุญแจจะเป็น smart keyless นะคะ ก็คือสามารถเดี๋ยวไอ้ล็อกรถให้ดูก่อนเนาะ อันนี้ก็ล็อกรถได้ตามปกติอะค่ะ แต่ว่าโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจเปิดหรือปิด เราก็คือมีกุญแจอยู่ที่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยเนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะคันนี้ ภายในคันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดประตูด้วยนะคะ อยู่ที่ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าปัดนะคะของหน้าจอแล้วก็ในเรื่องของอันนี้ก็มี multifunction บนพวงมาลัยนะคะ ตอนฝั่งนู้นก็จะช่วยดูในเรื่องของทางตัวหน้าจอปรับเสียงลดเสียงฝั่งนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโหมดต่างๆของหน้าจอตรงกลางนะคะ เดี๋ยวไอสตาร์ทรถให้ชมนะคะ ถ้าลูกค้าได้ฟังนะคะ เสียงคันนี้ก็คือยังนิ่มยังเงียบอยู่เลยนะคะ ไมล์คันนี้เพียง 37,000 เท่านั้นนะคะ เรามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว multifunction ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ อันแรกก็คือเป็นมองรอบคันนะคะ ก็คือเป็นกล้องที่สามารถดูรอบคันได้ก็คือถ้ากดปุ่มเนี้ยปุ๊บเราก็จะเห็นที่หน้าจอเลย เห็นไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ค่ะของตัวรถ อันนี้ก็ตัวไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเลือกสีไฟค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ส่วน multifunction ของตัวหน้าจอก็คือของ Toyota จะเป็นประมาณนี้มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรับการตามการใช้งานได้เลย แอร์ก็คือเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะนี่ค่ะ ระบบใช้งานง่ายพร้อมเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดภายในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไอ้พาชมด้านหลังที่เป็นมุมมองจากทางนี้นะคะ เป็นไงคะ มุมมองนี้ดูเรียบหรูดีนะคะ คันนี้ก็คือรถมันเป็นสีดำภายในดำนะคะ แล้วก็รถคันนี้ลูกค้ายังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะคะ เรียกได้ว่าดูแลมาดี แล้วก็ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวไอ้พาชมทางด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ฟ้านะคะ เดี๋ยวไอจะเปิดให้นิดนึงจริงๆ ถ้าไม่ได้สตาร์ทรถอยู่ก็คือสามารถเปิดจากรีโมทได้นะคะ หรือว่าเปิดจากทางหน้าคนขับ หรือว่าเปิดที่ประตูเองได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นไฟฟ้าที่โรงงานเขาทำมาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นออปชั่นพื้นฐานค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นมุมมองจากทางด้านนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะคู่หน้าจะได้เป็นเบาะกึ่ง ก็คือเป็นเบาะ VIP เลย ก็คือปรับไฟฟ้านะคะ ก็คือเลื่อนเนี่ย อันเนี้ยก็คือปรับได้เลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นปรับเอนนะคะกันเนี่ย ถ้าไอปรับเอนอยู่เห็นไหมคะ ปรับเอนได้เลย แล้วก็ปรับเข้ามา แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปรับที่เท้านะคะ เรียกง่ายๆว่าเหมือนเอนนอนได้เลยค่ะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเบาะนวดนะคะ มันจะเป็นนวดแบบเบาๆเนาะ เป็นคลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปุ่มที่ด้านฝั่งนี้นะคะ สตาร์ทรถก็คือใช้งานได้เลย นะคะ กดปุ่มที่ตรงนี้นะคะ มันอยู่ตรงนี้ ปุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอให้ชมแบบละเอียดเลย คันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นหัวเบาะหัวมิกกี้เมาส์ด้วยกันนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นเบาะกึ่ง VIP เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เป็นหัวมิกกี้เมาส์ แต่ทรงเบาะก็คือใหญ่เวอร์ นั่งได้สบายแน่นอน มีที่พำนักแขนด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดคนที่ใช้งานนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ ก็คือสามารถพับเก็บประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่าสามารถเอาลงได้นะคะ ถ้าเอาลงก็เป็นที่นั่งได้4ที่นั่งค่ะ อันนี้ก็คือตัวรายละเอียดตัวเบาะนะคะ ของคันนี้ ส่วนคันอื่นๆของไอซ์ก็คือมีมาเรื่อยๆนะคะ สเปคสภาพก็คือใกล้เคียงกันอาจจะมีออปชันที่แตกต่างกันจากที่ลูกค้าติดตั้งเขามาเพิ่มนะคะ ตัวเบาะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนประตูหลังตัวนี้นะคะ ก็คือลูกค้าท่านเดิมเขาไม่ได้ติดเป็นประตูไฟฟ้ามานะคะ สเปคจากโรงงานก็จะไม่มีไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นลงใช้น้ำหนักมือนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนักมากเพราะว่าตัวนี้เขามีตัวช่วยเสริมแรงในการเปิดอยู่นะคะ อันนี้ถ้ามองจากภายด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้เขาได้ติดพรมมาเพิ่มนะคะ ถ้าจากโรงงานเดิมๆเลยมันจะไม่ได้เป็นพรมแบบนี้นะคะ นี่ถ้ามองจากด้านหลังนี่ค่ะ ส่วนแอร์ที่เราเห็นอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือสามารถปรับอุณหภูมิทางด้านหลังเองได้นะคะ แอร์จะออกทางด้านข้างเป็นราวข้างแทนนะคะ เราพาชมรอบตัวรถนิดนึง ประตูจะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันค่ะ ได้เปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันการหนีบอยู่นะคะ แต่ว่าก็คืออาจจะหนีบโดนเรานิดนึง แล้วก็ถึงจะ ปลดออกนิดนึงนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าก็คือต้องมีการแบบไม่แนะนำให้เอามือวางหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นคนไปยืนขวางเนี่ยค่ะ มันถึงอาจจะทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นมือไปวางไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำงานแบบนั้นให้นะคะ อันนี้ก็ดูรายละเอียดภายในกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านเดิมยังไม่ได้แกะอุปกรณ์ออกเลยค่ะ นี่ เป็นไงกันบ้างคะคันนี้ สวยงดงามมากๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ไอเปิดประตูให้ดูเผื่อจะเห็นภายในชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองประมาณนี้นะคะ โครงสร้างคันนี้นะคะยังเดิมๆน็อตยังไม่ขยับเลยค่ะคันนี้เรียกได้ว่าเป็นสภาพกึ่งป้ายแดงเลยก็ว่าได้ ลูกค้าท่านเดิมเขาก็ดูแลมาดีด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องยังทำงานได้ตามปกติค่ะ ยังไม่มีการขันน็อตหรือว่าไม่มีการทำสีมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ตัวน็อตก็คือยังเป็นน็อตเดิมอยู่ ที่ว่ายังไม่ได้มีการขันหรืออะไรมาเลยเนี่ยโครงสร้างต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองดูแบบละเอียดละเอียดเลย หลักๆรถนะคะก็คือช่วงล่างเครื่องยนต์นี่แหละค่ะ ส่วนภายในรายละเอียดเราสามารถดูแลรักษาได้ตามมันไม่ได้ยุ่งยากมาก ถ้าเครื่องยนต์ดีช่วงล่างดี ทุกอย่างก็ดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดูภายในนะคะ รอยเนี่ยค่ะรอยที่ว่าเดิมๆของโรงงานก็คือยังมีแต้มอยู่เลย นี่ค่ะสำหรับออปชันพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หากท่านใดนะคะสนใจรถ Majesty รุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อหาไอซ์ได้นะคะ Majesty นะคะจะมีทั้งหมดสองสามรุ่น แต่ว่าป้ายแดงแต่ถ้าเป็นมือสองตอนนี้ที่ไอซ์มีก็คือจะเป็นรุ่นพรีเมียมกับตัวแกนนะคะ มีทั้งสีขาวสีดำถ้าว่างๆไงเดี๋ยวไอซ์จะมารีวิวแต่ละคันให้ดูนะคะ รับรองว่าแต่ละคันเนี่ยสภาพนี่ 95-99%เลยแล้วแต่ละคันนะคะ ถ้าในรุ่นนี้คือรับรองได้เลยว่าลูกค้ามาดูรถถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ